Hey kids!
สวัสดีค่ะเด็กๆ
Today we're continuing part two of our Courage series.
วันนี้เรามีตอนที่สองแล้วนะคะสำหรับละครเกี่ยวกับความกล้าของเรา
All of us like to be comfortable.
เราทุกคนชอบความสบาย
We usually make choices that are the most comfortable for us.
เรามักเลือกทางที่สบายสำหรับตัวของเราเอง
But what happens when doing what is right is not comfortable?
แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าไม่สบาย
Do we choose to do what is right even if it's scary for us?
เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะน่ากลัวสำหรับเราหรือไม่
Think about the bravest person you know.
คิดเกี่ยวกับคนที่กล้าแสดงออกที่น้องๆได้รู้จัก
What makes this person brave?
อะไรคือสิ่งที่เขากล้าแสดงออก
Did they choose to stay comfortable?
พวกเขาเลือกที่อยู่อย่างสบายหรือไม่
Or did they choose to do the right thing, even though it is scary?
หรือพวกเขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะน่ากลัวก็ตาม
When I was a little boy, I liked to ride my bike.
เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กฉันชอบขี่จักรยาน
One time when I was riding at the park,
มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อฉันได้ขี่จักรยานไปที่สวนสาธารณะ
I fell off my bike.
ฉันตกจากจักรยานของฉัน
The other kids at the park started laughing at me.
เด็กคนอื่นๆที่อยู่สวนสาธารณะเริ่มหัวเราะเยาะฉัน
Even though I hurt my arm, they didn't help.
แม้ว่าฉันจะเจ็บแขนของฉันก็ตาม พวกเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลือฉันเลย
They just made fun of me.
เขาคิดแค่ว่าเป็นเรื่องสนุก
Then one girl came to me and helped me up.
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาฉันและช่วยเหลือฉันขึ้น
She told the other kids to stop laughing and scared them away.
เธอบอกให้เด็กๆคนอื่นหยุดหัวเราะเยาะฉัน และก็ไล่พวกเขาออกไป
She even gave me a plaster from her pocket for my arm.
เธอยังให้พลาสเตอร์จากกระเป๋าของเธอเพื่อแปะแขนของฉัน
Even though the kids were bigger than her,
แม้ว่าเด็กคนอื่นๆจะตัวโตกว่าเธอก็ตาม
she did the right thing.
เธอทำในสิ่งที่ถูกต้อง
I will never forget her bravery.
ฉันจะไม่มีวันลืมความกล้าหาญของเธอเลย
She showed me a real courage.
เธอแสดงให้ฉันเห็นถึงความกล้าหาญที่แท้จริง
She did the right thing even when it was hard.
เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากก็ตาม
Did you know that God can give you courage to do what is right?
น้องๆรู้หรือไม่ว่าพระเจ้าสามารถให้น้องๆกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
One of my favorite Bible stories teaches us this lesson.
หนึ่งในเรื่องราวในพระคัมภีร์ที่ฉันชื่นชอบสอนเราในบทเรียนวันนี้ว่า
Let's take a look.
ลองมาดูกันค่ะ
King Saul and the army of Israel were at war.
กษัตริย์ซาอูลและกองทัพอิสราเอลกำลังทำสงครามกัน
Their Philistine enemies had attacked them again.
ศัตรูของชาวฟิลิสเตียโจมตีพวกเขาอีกครั้ง
Only this time, instead of a battle,
แต่คราวนี้แทนที่จะต่อสู้
the Philistines sent their champion to insult Israel's armies.
ชาวฟิลิสเตียส่งผู้ชนะไปดูหมิ่นกองทัพอิสราเอล ฮ่าฮ่าฮ่า
He was a giant named Goliath.
เขาเป็นยักษ์ชื่อโกลิอัท
He told the Israelites to send out a man to fight him.
เขาบอกคนอิสราเอลว่าส่งคนมาสู้รบกับข้า
If any Israelite soldier could kill him,
ถ้าทหารอิสราเอลคนใดสามารถฆ่าเขาได้
the Philistines would be their slaves.
ชาวฟิลิสเตียจะเป็นทาสของพวกเขา
But if Goliath won the fight,
แต่ถ้าโกลิอัทชนะการต่อสู้
Israel would be Philistine slaves.
ชาวอิสราเอลจะเป็นทาสของชาวฟิลิสเตีย
He laughed at the Israelites' army.
เขาหัวเราะเยาะกองทัพ อิสราเอล
He said, "Nobody has the courage to fight me."
เขากล่าวว่าไม่มีใครกล้าที่จะต่อสู้กับฉัน
Far away lived a boy named David.
ที่อยู่ห่างไกลออกไปเด็กชายคนหนึ่งชื่อดาวิด
David's three older brothers were soldiers in King Saul's army.
พี่ชายสามคนของดาวิดเป็นทหารในกองทัพอิสราเอล
But David stayed home to care for the sheep.
แต่ดาวิดอยู่บ้านเพื่อดูแลฝูงแกะ
He was too young to be a soldier.
เขายังเป็นเด็กเกินไปที่จะเป็นทหาร
David's dad asked him to bring some food to his brothers.
พ่อของดาวิดถามเขาว่าให้เอาอาหารไปให้พวกพี่ชายของเขา
When David got to the battlefield, everyone was hiding.
เมื่อดาวิดไปถึงสนามรบทุกคนก็หลบซ่อนตัวอยู่
They were all afraid.
พวกเขาทั้งหมดกลัว
They asked David, "Have you seen the giant?
พวกเขาถามดาวิดว่าเจ้าเคยเห็นยักษ์บ้างไหม
He comes out every night to insult us."
เขาออกมาทุกคืนเพื่อท้าทายพวกเรา
David asked, "What would someone get for killing this Philistine?"
ดาวิดถามว่าใครจะฆ่าชาวฟิลิสเตียคนนี้ได้บ้าง
The man replied, "King Saul said he would give them the princess as his wife,
ชายคนนั้นตอบว่ากษัตริย์ซาอูลบอกว่าเขาจะมอบเจ้าหญิงให้เป็นภรรยา
and his family would never pay taxes again."
และครอบครัวของเขาจะไม่ต้องจ่ายภาษีอีก
David was tired of listening to Goliath's shouting.
ดาวิดเหนื่อยกับการฟังเสียงตะโกนของโกลิอัท
He knew it was wrong for Goliath to insult the armies of God.
เขารู้ว่าเป็นความผิดที่โกลิอัทดูหมิ่นกองทัพของพระเจ้า
David's brothers were scared of Goliath too.
พี่ชายของดาวิดก็กลัวโกลิอัทด้วยเช่นกัน
When they saw that David was braver than them, they got angry.
เมื่อพวกเขาเห็นว่าดาวิดกล้าหาญกว่าพวกเขาพวกเขาก็โกรธ
They told him he was making trouble,
พวกเขาบอกว่าดาวิดกำลังสร้างปัญหา
and he should go back home to look after the sheep.
และเขาควรจะกลับบ้านไปดูแลฝูงแกะ
Just then, King Saul called David to see him.
เมื่อกษัตริย์ซาอูลเรียกดาวิดเข้ามาพบ
David told Saul, "Don't worry about this Philistine.
ดาวิดทูลกับกษัตริย์ซาอูลว่าไม่ต้องกลัวชาวฟิลิสเตียคนนี้
I will kill him."
ฉันจะฆ่าเขาเอง
King Saul thought he was joking.
กษัตริย์ซาอูลคิดว่าเขาล้อเล่น
He asked, "How can you fight him? You are just a boy."
เขาถามว่าเจ้าจะต่อสู้กับยักษ์อย่างไรเจ้าเป็นแค่เด็กผู้ชายเอง
David said he was trained and ready.
ดาวิดกล่าวว่า ผมได้รับการฝึกฝนและพร้อม
When he was looking after his father's sheep,
เมื่อตอนที่เขาดูแลฝูงแกะของพ่อเขา
sometimes a wild animal would come to attack.
บางครั้งสัตว์ป่าจะเข้ามาโจมตี
David said, I've killed a lion and a bear,
ดาวิดพูดว่าฉันเคยฆ่าสิงโตและหมีมา แล้ว
and I will kill this Philistine who is defying our God.
และฉันจะฆ่าคนฟิลิสเตียผู้ท้าทายพระเจ้าของเรา
The Lord who rescued me from the lion and the bear
พระเจ้าช่วยเหลือฉันจากสิงโตและหมี
will also rescue me from this giant.
นอกจากนี้ยังจะช่วยฉันจากยักษ์ตนนี้ด้วย
But Saul said to David,
แต่ซาอูลกล่าวกับดาวิดว่า
Please wear my armor.
ได้โปรดใส่ชุดเกราะของฉัน
David said, I can't wear your armor.
ดาวิดบอกว่าฉันใส่ชุดเกราะของท่านไม่ได้
I'm not used to it.
ฉันไม่ชินกับมัน
God will protect me.
พระเจ้าจะปกป้องฉันเอง
David walked to the creek and picked up five smooth stones.
ดาวิดเดินไปที่ลำธารและเก็บก้อนหินห้าก้อน
He brought only his staff and sling.
เขาเอาแค่ย่ามและสลิงไป
And he went to face Goliath.
และเขาก็เผชิญหน้ากับโกลิอัท
Goliath laughed at him.
โกลิอัทหัวเราะเยาะใส่เขา
He said, You come at me with a stick,
เขาพูดว่าเจ้ามาหาเราด้วยหนังสติ๊กหรือ
but I come at you in the name of the Lord of heaven's armies.
แต่ฉันมาหาคุณในพระนามพระเจ้าของกองทัพแห่งอิสราเอล
I'm gonna kill you and cut off your head.
ฉันจะฆ่าเจ้าและตัดหัวของเจ้า
Everyone here will know that the Lord rescues his people.
ทุกคนที่นี่จะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยชีวิตผู้คนของพระองค์
David put the stone in his sling
ดาวิดหยิบก้อนหินของเขาใส่ไว้ในสลิง
and he shot it at Goliath.
และเหวี่ยงใส่ที่โกลิอัท
It hit Goliath right in the forehead and killed him.
หินก้อนนั้นพุ่งเข้าไปฝังที่หน้าผากของโกลิอัทและฆ่าเขา
David shouted, This is the Lord's battle and he always wins.
ดาวิดตะโกนว่านี่คือการต่อสู้ของพระเจ้าและพระองค์ชนะเสมอ
David was like a real-life superhero.
เดวิดเปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริง
He had, he had courage even when it wasn't easy.
เขามีความกล้าหาญแม้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
He knew that he could not fight the giant with his own strength.
เขารู้ว่าไม่ได้ต่อสู้กับยักษ์ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง
So he asked God to give him the courage.
ดังนั้นเขาจึงขอให้พระเจ้ามอบกำลังให้กับเขา
David fought Goliath, believing that God will protect him.
ดาวิดต่อสู้กับโกลิอัทด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าจะปกป้องเขา
And just like the girl who helped me,
เช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วยเหลือฉัน
David didn't care if people laughed at him.
ดาวิดไม่ได้สนใจหรอกว่าคนจะหัวเราะเยาะเขาขนาดไหน
He did what was right, even though it was scary.
เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องน่ากลัว
David knew that God was bigger than Goliath.
ดาวิดรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าโกลิอัท
And with God's help, he could do the right thing.
และด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าเขาสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้อง
Mm, this reminds me of a verse.
สิ่งนี้แหละทำให้ฉันนึกถึงข้อพระคัมภีร์
It is found in First Corinthians sixteen, verse thirteen.
อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อที่สิบสาม
Be on guard, stand firm in faith, be courageous, be strong.
จงมั่นคงในความเชื่อ จงเป็นคนจงเป็นคนกล้าหาญ จงเข้มแข็ง
Let's try it again together.
ลองอีกครั้งพร้อมกันค่ะ
Be on guard, stand firm in faith, be courageous, be strong.
จงมั่นคงในความเชื่อ จงเป็นคนกล้าหาญ จงเข้มแข็ง
Hi, my name is Kevin, and when I was in my school, teacher said it's gonna it's gonna be sports day, and then it was sports day. I was in red team, and then when it's my turn to run, the boy said, if you want slow, I'll give you twenty bucks. I said no. It was my turn to run. After that, I won. After that, I win in first place, and then the the bad thing to do is get the money, and then I win in first place. And thank and thanks God.
You see, God will always help us when we do what is right.
น้องๆ เห็นไหมว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราเสมอเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง
Our key point for today is this.
สิ่งสำคัญวันนี้ก็คือ
God gives me courage to do what is right.
พระเจ้าให้ความกล้าหาญแก่ฉันในการทำสิ่งที่ถูกต้อง
Sometimes doing the right thing is not easy.
บางครั้งทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
It means we have to be strong.
หมายความว่าเราจะต้องมีความเข้มแข็ง
Make sure you ask God for courage like David did.
เพื่อให้แน่ใจว่าน้องๆขอความกล้าจากพระเจ้าอย่างที่ดาวิด
And God will give you courage to do what is right too.
และพระเจ้าจะให้น้องๆกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องเช่นกัน
Let's pray.
มาอธิษฐานกันเถอะค่ะ
Lord Jesus,
พระเจ้าพระเยซูคริสต์
thank you for sending your angels in times of trouble.
ขอบคุณพระองค์ที่ส่งทูตสวรรค์เข้ามาในเวลาที่มีปัญหา
That in times like this,
ว่าในช่วงเวลาเช่นนี้
you remind us that through courage we can do what is right in your eyes.
พระองค์เตือนเราเพราะความกล้าที่เราสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู คริสต์
and everybody will say,
ให้เราพูดพร้อมกันค่ะ
Amen.
เอเมน
Now it's A B Cs.
และตอนนี้ถึงเวลา เอ บี ซี ของเราแล้วค่ะ
We just listened to an amazing message from the Bible.
เราเพิ่งฟังเรื่องราวที่สุดยอดจากพระคัมภีร์
You may have never asked Jesus into your heart before.
หนูอาจไม่เคยขอให้พระเยซูเข้ามาในใจ
Right now, I'm going to tell you how you can do that.
ตอนนี้พี่จะบอกหนูว่าตอนนี้หนูสามารถทำได้
Just remember your A B Cs.
หนูจำแค่ A B และก็ C
A. Admit.
A คือ admit ยอมรับ
Admit that you have done wrong
ยอมรับว่าเราเคยทำผิด
and ask God to forgive you for disobeying Him.
และขอพระเจ้าอภัยให้หนูที่หนูเคยไม่เชื่อฟังพระองค์
B. Believe.
และก็ B คือความเชื่อ
Believe God sent Jesus to take the punishment for your sin.
เชื่อว่าพระเจ้าส่งพระเยซูลงมารับโทษบาปแทนหนู
Trust that you're forgiven because Jesus made you right with God.
วางใจว่าหนูได้รับการอภัยบาป เพราะพระเยซูทำให้หนูเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า
C. Choose.
และ C คือ choose การตัดสินใจ
Choose to spend your whole life depending on God's power.
เลือกที่จะมอบชีวิตของหนูพึ่งพาในฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์
He will help you to say no to sin
พระเยซูจะช่วยให้หนูไม่ทำบาปอีกต่อไป
and help you live and love like Jesus.
และช่วยให้หนูมีชีวิตและมีความรักเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์
Now, you can tell others that God is your leader
จากนี้ไปหนูสามารถบอกผู้อื่นได้ว่าพระเจ้าเป็นผู้นำในชีวิตของหนู
and your best friend.
และเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนู
Did you make this choice today?
ถ้าวันนี้หนูได้เลือกและตัดสินใจตามตามที่พี่บอกแล้ว
Be sure to tell us about it.
อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะคะ
Goodbye for now.
ลาก่อนค่ะตอนนี้